มามาพี่น้อง ปื๊ย พู้นล่ะสวยงาม จัดแหม วื้ย จานบ่ต้องพากเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า มื้อนี้เป็นมื้อสิ้นปีวันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เด้อค่ะ แล้วมื้อแลงตอนเคาน์ดาวน์หลังเที่ยงคืนเราก็สิเป็นมื้อใหม่ของ พ.ศ. ยี่สิบสาม แต่ว่ามื้อนี้สิมีหมู่มากินข้าวนำสังสรรค์เล็กน้อยค่ะ ตามมีตามเกิดค่ะ จากคนสาวต่างแดนเนาะ อั่น แนวกินอิหยังสิพามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สิเฮ็ดท่าหมู่ก่อนกว่าหมู่สิมาอิหยังซี้น่ะค่ะเนาะ เออ ก็ฝากขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณหลายๆคนที่มาติดตามรับชมคลิปนี้จนจบคลิปนะคะ แล้วก็มาเพิ่มเพื่อนเพิ่มนี่เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ แต่สำหรับคนที่เข้ามาในปีนี้มาติดตามขอบคุณสำหรับแฟนๆเด้อค่ะเด้อที่มาติดตาม เอ่อ แล้วก็ได้มาเป็นหมู่กันอยู่ในโลกโซเชียล โลก อั่น พวกยูทูบเบอร์อิหยังนี่เด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็หัดเล่น เล่น เล่นแบบว่าไปเรื่อยเรื่อยน่ะจ้ะ หัดเล่นมี ก็ไปเบิ่งเพื่อนเพื่อนหลายคนเพิ่นก็ประสบความสำเร็จเนาะ แต่คนที่บ่ทันได้ประสบความสำเร็จหรือว่ากำลังจะประสบความสำเร็จก็ขอให้สมหวังปรารถนาในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่สิเริ่มขึ้นนี้ไวไวนี้เนาะ อีกบ่กี่ชั่วโมง แต่ว่าอันดับแรกมื้อนี้ก็คือ ก็เอาง่ายง่ายเด้อค่ะ คือแบบมา มาขอบคุณ มาขอบคุณเด้อค่ะ มาขอบคุณ เอ่อ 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 ผู้ ผู้ติดตามเด้อค่ะ ขอบคุณทั้งคนที่เข้ามาแล้ว ขอบคุณทั้งคนที่ออกไปเนาะค่ะเนาะ เออ จ้า สำหรับเพื่อนเพื่อนผู้ใดที่ อ่า วันหยุดยาวเด้อค่ะเด้อ ขับรถขับลาให้ระมัดระวังเด้อ เมื่อยก็จอดพักจอดนอนเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าทาง อั่น กรมทางหลวงทางรัฐบาลนี่ เพิ่นสิมีอิหยังรู้บ่ เพิ่นสิมี เอ่อ กิจกรรม อ่า ในช่วงกลับบ้านน่ะค่ะ คนกลับบ้าน อั่น เขาเอิ้นหยุดยาวเนาะ หยุดยาวบ้านเรา ถ้าเมื่อยก็จอดเด้อค่ะ จอดมีเจ้าหน้าที่ มี มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการเป็นจุดจุดเด้อค่ะเด้อ เป็นช่วงช่วงเป็น เพราะ อั่น คิดฮอดหน้าพ่อกับแม่เด้อจ้ะเด้อว่า เออ อั่น พ่อกับแม่เพิ่นก็ท่าเราเนาะ ขับช้าแต่ก็ฮอดอย่างปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ อย่า อย่าฟ้าวอย่าฟั่งก็ออกเผื่อเวลาแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ ล่ะค่ะ ช่วงหยุดยาวเด้อ ก็ฝากพี่น้องไว้ให้ขับรถระมัดระวังค่ะ ช้าถึงปลอดภัยดีกว่าไปไวไม่ถึงบ้านนะคะ มื้อนี้เมนูอาหารคือทอดแหนมซี่โครง ก็แหนมซี่โครงนี่ก็คือ เอ่อ บ่ได้เฮ็ดเอาเองเนาะจ้ะเนาะ ซื้อผงสำเร็จเพิ่นมาอยู่ร้านค้านั่นล่ะ แต่ว่าอันนี้นั่นก็คือถ้าเฮ็ดกินเองมันก็รอโดนนะ อันนี้แบบสายด่วนด่วนกินภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง อันนี้ก็แหนมค่ะ แหนมหนังหมูที่เราซื้อมาจากร้านไทยร้านแขก ร้านไทยบ่แม่นร้านแขกเว้าผิด ร้านไทยร้านจีนเนาะจ้ะเนาะ หมูเพิ่นสิเฮ็ดแบบเป็นแพ็กสำเร็จมา อันนี้ก็แหนมหมู จริงจริงอะมัน มันเอิ้นว่ายำข้าวทอด แต่บัดทีนี้เจ้าของก็เลยแบบว่าเอาแหนมมาใส่ มันก็เลยเป็นเอิ้นแบบว่ายำข้าวทอดใส่แหนมบ่ เออ หรือแหนม แหนมคลุกก็ได้ อันนี้ก็มีส่วนผสมบักนาว เบ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งบักนาว บักนาวหน่วยละหกโคนบ้าน บ้านนี้ หน่วยละสามสิบบาทบ้านเราสามสิบกว่าบาทก็ช่างมันเถาะ เราอยู่เมืองนอกอยู่ อั่น สวีเดนก็อย่าสิไปคิดค่าเมืองไทยเถาะมันสิ อั่น จิตตก แพงซุสิ่งซุอย่างค่ะบ่แม่นแต่เมืองไทย อันนี้บักนาวอีพ่ออีแม่ข้อย ข้อยละว่าแม่นบักเวอร์ อันนี้บักนาวสี บักนาวแป้นมาเวอร์บ้านเรานั่นแหละค่ะ อั่น อั่น ซื้อมาเพื่อแบบว่าอันนี้มันอันนี้หลายก็เลยซื้อมาแจมกันหน่วยราคาส่ำกันค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมของข้าวทอดเนาะจ้ะเนาะ หั่นเขาเอิ้นอิหยังน้อ เราก็หั่นใบบักกูดจักหน่อยหนึ่ง หั่นใบบักกูดจักหน่อยหนึ่ง อั่น ใส่พอมันหอม ส่วนอันนี้ก็เป็นพริกแกง แกงเผ็ด แกงแดงก็ได้เด้อจ้ะ หรือว่าพริกแกงพะแนง ใส่ไข่สองหน่วย อันนี้ข้าวโลหนึ่ง ข้าวโลหนึ่ง โดยคร่าวๆเนาะ ผู้ใด อั่น เอ่อ อยากเฮ็ดกินก็เฮ็ดตามเลย ส่วนผสมมันในนี้ก็คือสิมี มีไข่เนาะจ้ะเนาะ แล้วมีบักพริกแกง แต่ว่าบักพริกแกงนี่เราสิบีบเป็นโขโหลลงบ่ได้เดะ เราต้องเอาผสมน้ำจักหน่อยเพื่อมันสิซาวใส่กันได้ง่าย แล้วก็มีผงบักพร้าวบ้านเรามีผง อั่น บ้านนี้บักพร้าวแห้ง ผงบักพร้าวแห้งอบกรอบ แต่ว่าอยู่บ้านเราถ้ามันมีบักพร้าวนั่น อั่น อั่น อันที่เพิ่นขูดใหม่ใหม่น่ะก็เอามาใส่แหน่จักหน่อยเพื่อความแบบเวลาหยำมันสิได้นัวนัวบักพร้าวมันสิได้หอมหอม แต่อย่าใส่หลายเดะใส่พอดีกะเอาจ้ะ ทุกอย่างกะเอาค่ะ ไข่ใส่สองหน่วยเพราะว่าหยัง เวลาเราทอดมันสิบูม ฟองมันสิบูมขึ้นหม้อ เราก็เลยต้องใส่สองหน่วย ถ้าใส่หลายหน่วยกว่านี้บ่ได้ค่ะ ทอดไปมันก็สินี่ก็ ส่วนผสมก็มีผงชูรส ผงนัวค่ะ แล้วก็รสดีเด้อจ้ะเด้อ มีส่ำนี้ มีส่ำนี้อีหลี เพราะว่าพริกแกงน่ะเรามันก็เค็มอยู่แล้วเนาะ เราก็ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อย บัดทีนี้เราก็สิมาเริ่มการ อันดับแรกก็สิตั้งกระทะ ทอดแหนมก่อน เอ้อ ลืมบอก ลืมบอกอีก อัน อันนี้คือแหนมคลุกข้าวทอดนี่เป็น signature เด้อค่ะเด้อ แต่ว่ามันสิมีต้มไก่อีก ต้มไว้ค่ะ ต้มไว้แต่มื้อคืนค่ะ ต้มนี่เหลียวเห็นอั่นต้มไก่น่ะคิดว่าฮอดบ้านเรายาวยาว อันนี้ก็สิเตรียม อั่น หม้อสิทอด อั่น สิทอด อั่น แหนมซี่โครงก่อนจ้ะ เพราะว่า อั่น ข้าวคลุกนี่เดี๋ยวเราจั่งค่อยสิมาซาวทีหลัง หลังจากที่ตั้งกระทะร้อนแล้ว เราบัดนี้เราก็มาจุดเตาตั่ว อือ ก็รอให้น้ำมันร้อน เราก็ไปหาเตรียมของอย่างอื่นก่อน กำลังทอดหอมกรุ่นเลย กำลังทอดพี่น้องจ๋า อันนี้ทอดเสร็จแล้ว อั่น เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ลืมหันหลังให้ไหม้จ้อย บ่เป็นหยัง นั่นล่ะมันจั่งค่อยสุกคัก <laughs> มาจะมาในช่วงที่รอแหนมรอบสุดท้ายสุก นี่ เราก็ อันนี้กับแกล้มกับแกล้มสำหรับคนมักดื่ม เราก็สิมาคลุกข้าวจ้า คลุกข้าว ได้เวลาคลุกข้าวแล้ว คลุกเข้าไป คนเข้าไป คลุกเข้าไป นี่จ้ะ นี่ ประมาณนี้ คลุกเข้าไป คนเข้าไป อ่ะ ขอเวลาคลุกก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มาจ้ะเพื่อนๆจ้ามาทีนี้แล้วก็มาปั้นนะจ๊ะแล้วก็มาปั้นปั้นข้าว นี่ บ่ต้องปั้นใหญ่เด้อจ้ะปั้นปั้นทรงแน่นแหน่จักหน่อยเพราะว่าเวลาทอดแล้วมันสิอั่นมันสิอิหยังเกาะมันสิคายตัวมันสิเหี่ยบ้านเราเอิ้น บางคนก็สิผสมไอ้ อันนี้ไปนำเด้อจ้ะไอ้เขาเอิ้นอิหยังอะ เอ่อ มะไอ้แป้งมันแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดจ้ะเพื่อจะให้มันคงความกรอบเนาะจ้ะแต่ว่าอั่นสำหรับตัวอั่น สาวไทยไกลบ้านอั่นบ่มักจ้ะเพราะว่าอั่น อั่นมันไอ้เขาเอิ้นอิหยังอั่นมันแข็งแหม อั่นลืมบอกไปว่าบักพร้าวบักพร้าวผงที่บ่มีที่เพื่อนๆบ่มีก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะเด้อลืมบอกไปปั้นไปเลยจ้า ปั้นยาวไป ปั้นคือจั่งเราปั้นอั่นเขาเอิ้นบักอั่นอิหยังหล่อขี้ดินเหนียวนั่นล่ะ บ่เอาก้อนใหญ่ดอกมันทอดนานสุกเอาก้อนน้อยน้อยส่ำนี้พอจ้านี่ เห็นบ่นี่ง่าย นี่ เราก็หาภาชนะนี่นี่คือภาชนะอุ๊ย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 กิ่ง นี่คือภาชนะ ที่มาใส่ ปั้นไปนำอั่นเฮ็ดไอ้นี่ไปนำซ้ำนี่ เวลาเหลือเยอะ ก็เลยต้องมาปั้น อ่าขอเวลาปั้นแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยว กลับมาอัปเดตให้เบิ่งนี่ปั้นก้อนส่ำนี้ก็ได้จ้ะนี่ ก้อนส่ำนี้ จักสิเฮ็ดคลิปอิหยังข้างนอกก็หนาวลมก็ลม หึเดี๋ยวขอปั้นก่อนเด้อจ้ะเด้อ ปั้นเสร็จแล้วจ้าตอนนี้ก็จะเหลือขั้นตอนการทอด เหลือการทอดเด้อเพื่อนๆจ้าตอนนี้ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นั่งพักกินน้ำกินเออก่อนกว่าหมู่สิมาก็ห้าโมงแลงพู้นดอก มาจ้ามื้อนี้ก็มาถึงขั้นตอนทอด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  ทอดไปเดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนก่อน เอาคือปอกแปกปอกแปกน้อ โอ้ย ย้านแหม ร้อนไป เอาลงหม้อเรียบร้อย รอรอได้แต่รอรอรอ กำลังทอด นี่น้ำมันใส่ได้ครึ่งหนึ่งก็ได้เด้อจ้ะ เวลานั้นเรากลับเอาก็ได้ เพราะมันทอดทีเดียวแล้วเราก็ทิ้งเสียดายน้ำมันค่ะ ประหยัดค่ะ ประหยัด นี่ทอดเสร็จแล้ว เหลือปรุงเครื่อง เตรียมเครื่องปรุง บัดตาที่นี่ก็มาถึงขั้นขยำเรื่องของเรื่องน่ะ รอคนมาขยำให้ เพราะหยังเจ้าของถือกล้อง ขยำมุนหลายมีเขี้ยวเต็มปากซุคน <laughs>
น่ากลัวน่ากลัว คนเฮ็ด
จงไว้ยำแหน่
คนเฮ็ดคลิปนี่น่ากลัวนะคะ
<laughs> เบิดมื้อแหมเนาะ บัดทีนี้ไปเอาบักพริกก่อนเด้อ นี่มา มาคนแล้วบัดนี้ผงนัวผงนัวสิเอาผงนัวให้ ใส่น้อยแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลายเด้อนี่ผงนัว เพราะว่าอยู่ในข้าวก็ใส่พอแรงแล้วนะ
เอาหน้ามาสิ
พู้น เฮ้ย กระสอบละโลเนาะผงนัว
อ๋อนี่ไปทางไหนวะ
โอเค คนแล้วบาดนี้มาคน คน โคเล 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 แล้วก็โคเล แล้วก็คน
มื้อนี้มากินข้าวกับ อั่น เพื่อนรักเดะนี่ อุตส่าห์บ่อยู่กับ
เพื่อนรัก
อั่น
อุตส่าห์หยุดงานมา
ครอบครัวเดะนี่
อุตส่าห์ อั่น หนีครอบครัวมากินด้วย คิดเบิ่ง โอ๊ย
เอาหยังมาใส่กิน ฮะ มาเยอะดูยาย
เพิ่นสิเอา อั่น กระป๋องเบียร์มาดาด ถ้าแม่นเมียนี่เมียยันหลังเลย
บ่ เราทับในเดะ เลาเลยด่าเราบ่ได้ <laughs> เจ้าบ่รู้ติพ่อใหญ่
อืม
ข้อยใส่เสื้อข้อยต้องพับใน
โอ้ย ใส่หอมแล้วบัดนี้สีสวยพี่น้องจ๋า
สวยเหมือนคนทำ
ก็เหลือตั้งแต่ อั่น สวยคือคนเฮ็ดพะนะนี่ อันนี้เพิ่นให้เห็นแต่มือเดะยังสวยสิบอกให้ อันนี้เพิ่นบ่ให้เห็นหน้าซื่อ
บ่ได้ เฮ็ดให้คน
ถ้าเห็นหน้านี่สวยเลยล่ะ
เฮ็ดให้ไอ้คนไอ้แฟนเพจของ อั่น หญิงกิ๊บเขามาถามว่าอยากเห็นมือหน้าคนที่คนนะ มันต้องมี
อืม
คนสงสัย
มีต้มไก่พร้อมเด้มื้อนี้ กะสิคนเห็นบูดคามือเลยแม่นบ่นี่
เอามันส้มคามือก็ได้
<laughs> บูดกับส้มมันมีเส้นบางบางหนึ่งเดะ <laughs>
เอาดีดีแหม ก็สิซีมเลยบัด
ซิมละ หำเมี้ยนเลยแหล้ว
โอ้ย เสียดายคันมีหมูนี่เนาะ
อันนั้นก็เป็นส่วนประกอบของหมูอยู่คือกัน
คือสิบ่ให้คนเห็นนำ
มาทีนี้ มา อ๋อ เสร็จแล้วก็ยกมานี่ บื้ย พี่น้อง
เอาละส่ำนั้นล่ะ
มาเด้อ เอา คือวางสั่น
อะ อะพริกน้ำพริกน้ำ
อู้ย หม้อเดือดมาพี่น้อง บื้ย พู้นล่ะสวยงาม จัดแม่ อื้ย จานบ่ต้องพากเด้อพี่น้องเอ้ย พู้น งามแรง อืม
มีสกุลว่า
แม่นมีสกุลรุนชาติขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อันนี้ จากสมัยชาววังเด้อนี่ตำนานมา
อืม จากหม่อมชาววังพู้นเดะพู้นล่ะ อืม มาและจ้ะพี่น้องจ๋าเสร็จแล้วหน้าตามันก็จะเป็นจั่งซี้ดูดีดูดีจ้าเพื่อนๆจ๋ามามาโชคดีปีใหม่ทุกคนเด้อจ้าอย่าลืมกดไลก์กดติดตาม เอ่อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปให้นำเด้อเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีปีใหม่เด้อจ้าเฮงๆมั่นๆทุกคนเด้อสวัสดีจ้า